ก็สวัสดีครับพี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่านที่รอฟังข่าวคราว ในการทำงานของ 00102 และทีมงานกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าในวันนี้ ขอรายงานผลการประสานงานวันนี้ในช่วงเช้าหลังจากเข้าหารือกับท่านผอ.องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก ที่ทำงานของท่าน แนวทางการปฏิบัติและแนวทางที่จะต้องดำเนินการต่อไปเกี่ยวกับเงินผดุงเกียรติของพี่น้องทหารผ่านศึกนั้น ในระหว่างขององค์การผ่านศึกกับของกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าเป็นไปในแนวทางเดียวกันทั้งหมดจึงได้รวบรวมข้อมูลเหล่านี้นำเสนอไปยังทำเนียบรัฐบาล ในช่วงสายก็เดินทางต่อจากองค์การทหารผ่านศึกไปยังทำเนียบรัฐบาลเข้าพบกับทีมงานของเลขาธิการนายกรัฐมนตรี ในคราวที่แล้วมีการรับทราบข้อมูลที่คลาดเคลื่อนพอสมควรที่แถลงว่า ทางกระทรวงกลาโหมนั้น มีหนังสือตอบกลับมายังสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีว่า ไม่เห็นด้วยกับเงินผดุงเกียรตินี้ เป็นการเข้าใจหรือรับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนเป็นการปรารภกันธรรมดายังไม่มีหนังสือตอบกลับ ดังนั้นท่านสมคิดเชื้อคงขออนุญาตที่เอ่ยนามท่านไม่ได้ทำให้เสียหาย ท่านจะติดตามเร่งรัดหนังสือจากกระทรวงกลาโหมให้เร็วที่สุด ภายในไม่กี่วันข้างหน้านี้ซึ่งเป็นหน้าที่ของ 00102 และทีมงานจะต้องติดตามกับท่านต่อไปว่าได้รับหนังสือกลับมาหรือยังแล้วจะเสนอให้ท่านนายกรัฐมนตรีลงนามรับรองในร่างพระราชบัญญัติหลังจากที่ท่านกลับจากต่างประเทศนี้และจะนำเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรต่อไป พี่น้องที่รักครับเราพูดกันมาตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่า ขอให้เราดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎตามระเบียบตามครรลองของกฎหมาย เมื่อกฎหมายของเราเข้าสู่การพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ผลจะเป็นประการใดด้วยเหตุและผลเราเคารพกัน นะครับมันจะออกมาอย่างไรก็แล้วแต่เราน้อมรับด้วยเหตุผลซึ่งกันและกันซึ่งทางกลุ่มก็จะได้แถลงการให้ท่านได้ทราบเป็นระยะระยะต่อไป นะครับสำหรับวันนี้ขอแถลงความคืบหน้าให้ทราบเพียงเท่านี้ก่อนอีกไม่กี่วันจงอดใจรอนะครับอีกไม่กี่วันทีมงานทำงานให้ท่านทุกวันอยู่แล้วไม่ต้องห่วงนะครับขอบคุณครับ